สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องสัตย์ซื่อต่อหน้าที่ ทำดีต่อทุกคน จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 9
พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 5-9 ฝ่ายพวกทาสจงเชื่อฟังผู้ที่เป็นนายฝ่ายโลกด้วยใจเกรงกลัวจนตัวสั่น ด้วยน้ำใสใจจริงเหมือนที่กระทำแก่พระคริสต์ ไม่เหมือนอย่างคนที่ทำแต่ต่อหน้า อย่างคนที่ทำให้ชอบใจคน แต่จงทำเหมือนอย่างทาสของพระคริสต์ คือกระทำตามชอบพระทัยพระเจ้าด้วยความเต็มใจ จงปรนนิบัตินายด้วยจิตใจชื่นบาน เหมือนกับปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่ปรนนิบัติมนุษย์ เพราะท่านรู้อยู่แล้วว่า ผู้ใดกระทำความดีประการใด ผู้นั้นก็จะได้รับบำเหน็จอย่างนั้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอีก ไม่ว่าเขาจะเป็นทาสหรือเป็นไทฝ่ายนายจงกระทำต่อทาสในทำนองเดียวกัน คืออย่าขู่เข็นเขา เพราะท่านก็รู้แล้วว่า พระองค์ผู้ทรงเป็นนายของเขา และของท่านนั้นอยู่ในสวรรค์ และพระองค์ไม่ทรงเลือกหน้าผู้ใดเลย
ในใจความสำคัญของตอนนี้เราพูดถึงว่า ทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ และต้องสัตย์ซื่อต่อหน้าที่ของตน และที่สำคัญให้ทำหน้าที่ด้วยมีใจ รักเหมือนอย่างที่พระเยซูทรงมีใจรักต่อเราอันนั้นคือสำคัญ ก็มีบทบาทอยู่ สองกลุ่ม กลุ่มแรกคือบทบาทของทาสที่มีต่อนาย นะฮะถ้าปัจจุบันนี้อาจจะใช้คำว่าลูกจ้างก็ได้ แต่เมื่อก่อนนะคำว่าทาสนี่หนักกว่า เพราะทาสแปลความว่าไม่มีสิทธิอะไรเลย นะครับ บ่นไม่ได้อะไรไม่ได้ นายจะทำอะไรก็ได้แม้กระทั่งชีวิตก็สามารถที่จะเอาไปได้เหมือนกัน นะฮะอันนั้นก็คือสิ่งสำคัญเพราะทาสเป็นแค่สิ่งของชิ้นหนึ่งแต่เมื่อมาถึงปัจจุบันนี้เราก็ลดลงเป็นแค่บทบาทของอะไรลูกจ้างกับนายจ้าง นะ <coughs> ก็ยิ่งหนักกว่าเพราะว่า <coughs> ต้องแสดงบทบาทให้ดีนะบทบาทของ ลูกจ้างที่มีต่อนาย นะครับบอกว่าทั้งหลายที่เป็นทาส จงเชื่อฟังนายฝ่ายโลกด้วยความเกรงกลัวตัวสั่นและด้วยจริงใจเหมือนที่ทำต่อพระคริสต์ไม่เฉพาะแต่ขณะอยู่ในสายตา อย่างพวกประจบสภ.นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญว่า ในฐานะเป็น ลูกจ้าง นะเราต้องมีความสัตย์ซื่อต่อนาย ความสัตย์ซื่อต่อนายแสดงออกแบบไหนคือเชื่อฟัง เชื่อฟังอะไรเชื่อฟังในกฎกติกาที่วางเอาไว้ ในที่ทำงานในทุกที่ทุกคนทุกแห่งมักมีกฎกติกา ก่อนเข้าทำงานบรรดาลูกจ้างถามว่า มีกฎระเบียบอะไรบ้าง นะผู้เป็นนายจ้างก็จะแจ้งให้เห็นว่าเมื่อเขามาทำงานเขาต้องเจอกฎระเบียบแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานในบ้านทำงานบริษัททำงานโรงงานก็เหมือนกันหมดนะฮะ นั้นสิ่งที่บรรดาผู้ รับจ้างเนี่ยนะครับลูกจ้างเนี่ยต้องทำคือว่าต้องเชื่อฟังกติกา นะฮะคำว่าเชื่อฟังนายเนี่ยคือเชื่อฟังกติกาถูกวางเอาไว้ และให้ทำด้วยอะไรด้วยใจยินดี นะฮะเพราะว่าตอนท่านอยากได้งานท่านก็มีความรู้สึกอะไรก็ได้หมดนะ แต่พอว่าท่านทำไปจริงๆท่านก็มีความรู้สึกว่าท่านเสียเปรียบบ้างอะไรบ้างแบบไหนพวกนี้อ้าวแล้วตอนก่อนจะเข้ามาทำไมไม่ดูระเบียบให้ดี นะฮะระเบียบกติกามีถ้าเขาทำมีระเบียบกติกาต้องเชื่อฟังเขา แต่ถ้าเขาทำนอกระเบียบกติกาก็มีกฎหมายในการรองรับไม่ใช่หรือ นะก็ว่าไปตามกฎหมายฉะนั้นในการทำงานต่างๆเนี่ยต้องทำด้วยใจรักด้วยใจยินดีเหมือนทำถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยเหตุผลนี้เราจะมีคำพูดคำหนึ่งว่าจงรับใช้พระเจ้าในอาชีพที่เป็นในงานที่ทำแปลความว่าเมื่อท่านทำงานในฐานะเป็นลูกจ้างเนี่ยจงทำให้ดีที่สุด เต็มกำลังความสามารถเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ใช่ทำงานตามเงินที่ได้ นะเราอาจจะแตกต่างคนทั่วไปนิดนึงคนทั่วไปอาจจะพยายามทำงานตามเงินที่ได้เพราะเกรงว่าจะขาดทุนแต่สำหรับคนของพระเจ้าจงทำเต็มที่นะฮะโดยไม่คิดถึงเกี่ยวเรื่องว่าได้เงินเท่าไหร่เป้าหมายคืออะไรถวายเกียรติแด่พระเจ้า ทำให้กับนายใหญ่ของเราอันนั้นคือสิ่งพระเจ้าปรารถนาให้เราทำนะฮะอันนั้นคือสำคัญจงรับใช้นายด้วยความกระตือรือร้นนะฮะอย่างที่ทำต่อองค์พระเจ้าไม่ให้ทำต่อมนุษย์ เพราะท่านรู้ว่าใครทำดีอะไรก็จะได้รับอย่างนั้นจากองค์พระเจ้า ถ้าเราเข้าใจหลักการหนึ่งว่าเมื่อเราทำดีต่อนายด้วยความตั้งใจทำเหมือนถวายองค์เจ้าเนี่ยเราได้กำไรสองต่อ ต่อที่หนึ่งได้รับค่าตอบแทนจากการว่าจ้าง ต่อที่สองได้รับพระพรซึ่งมาจากพระเจ้าอันนี้ถ้าเราคิดไม่ชัดเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าทำไปทำไมแต่ถ้าเราทำชัดเจนทำถวายแด่พระเจ้าเนี่ยหนึ่งท่านได้รับค่าตอบแทนตามที่ว่าจ้างไว้สองท่านได้รับพระพรซึ่งมาจากพระเจ้านะครับ นี้เรามาดูบทบาทของนายที่มีต่อ ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ หรือต่อลูกจ้างก็ได้นะครับทั้งสองอย่างเหมือนกันก็คือว่านายเนี่ยนะครับ ก็จงทำต่อทาสในทำนองเดียวกันคืออย่าขู่เข็น นะผู้เป็นนายผู้เป็น เจ้านายอย่า ใช้อำนาจ ในการขู่เข็นเธอเป็นลูกน้องฉันเธอเป็นลูกจ้างฉัน เธอเป็นผู้ใต้บังคับฉันต้องฟังเช่นเดียวโดยไม่สนใจเหตุและผล โดยไม่สนใจว่าลูกน้องจะเป็นยังไงแบบไหนอันนี้ถือว่าไม่ใช่นายที่ดีนะครับเพราะท่านรู้ว่าพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้านายของพวกเขาและของพวกท่านนั้นอยู่บนสวรรค์สิ่งที่พระคัมภีร์พูดชัดว่าเรามีนายคนเดียวกัน ท่านเป็นนายเขาก็จริงแต่ว่าเป็นเฉพาะในโลกนี้แต่ว่าในสวรรค์นั้นพระเจ้าเป็นนายท่านด้วย ท่านต้องมีความรู้สึกแบบนี้ว่าเราดูแลทาสดูแลลูกจ้าง ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาเหมือนพระเจ้าดูแลเรา นะฮะเหมือนพระเจ้าดูแลเราอันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เราจะได้รับพระพรนะครับ เพราะและพระองค์ไม่ทรงเห็นแก่หน้าใครเลยถ้าท่านไม่ทำให้ดีท่านก็มีสิทธิ์ในการลงโทษนะแต่ถ้าทำดีนะดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาดูแลลูกจ้างเหมือนพระเจ้าดูแลเรา ท่านจะได้รับพระพรก็ได้รับพรสองเท่าเหมือนกันหนึ่ง ท่านจะได้รับผลจากการ กระทำของลูกจ้างที่ทำให้ด้วยความเต็มใจ นะฮะเมื่อท่านดูดีเขานะก็ทำให้ท่านมีความเต็มใจไม่เพราะว่าไม่ใช่เป็นแค่ค่าจ้างสองพระเจ้าจะอวยพรท่าน นะนั่นคือสิ่งถ้าเราเข้าใจแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราจะมีความรู้สึกไม่ได้เปรียบเสียเปรียบทั้งลูกจ้างที่มีท่าทีต่อนายทั้งนายที่มีท่าทีต่อลูกจ้างเนี่ยเราจะมีความรู้สึกได้เปรียบเสียเปรียบเลยถ้าเราเข้าใจหลักการนี้ดีเพราะต่างคนอยากได้พรสองเท่าพรในการรับค่าตอบแทนพรที่มาจากพระเจ้านะฮะพรในการที่ลูกจ้างจะตอบสนองท่าทีที่ดีต่อเราและพรจากพระเจ้าที่ให้กับเรานั้นก็หนุนใจนะครับให้เราดูแลซึ่งกันและกันทำหน้าที่ด้วยความสัตย์ซื่อนะครับแล้วก็ทำดีต่อทุกคนเราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำอวยพรหลายในการอยู่ในน้ำพระทัยพระองค์ตามเจตนารมณ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านมีความสุขในการทำหน้าที่ของท่านหรือไม่ เพราะเหตุใด
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ จงให้เกียรติผู้อื่นเสมอ โดยไม่ด้อยค่ากันและกัน สังคมจะน่าอยู่
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ